สวัสดีค่ะ ราศีตุลและลัคนาตุล คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราศีตุลคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The Star ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณเริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้น อะไรที่รู้สึกหนักเหนื่อย คุณเริ่มปลงปล่อยวางได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ ป่วยก็เป็นอาการของคนที่ฟื้นไข้อะค่ะ ฟื้นจากการอาการเจ็บป่วยอะนะคะ การมีความหวังครั้งใหม่ การให้กำลังใจตัวเองด้วย ก็ใครทะเลาะกันก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ เป็นช่วงเวลาเยียวยาหัวใจของกันและกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ จบลงแล้ว The Death เลยนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ง้อขอคืนดีคนรักบ่อยๆอะค่ะ จนมาครั้งนี้คุณรู้สึกว่า พอแล้วอะค่ะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัด กับสิ่งที่ต้องเลือกและก็ตัดสินใจอะค่ะ ทุกอย่างสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ การตัดสินใจของคุณครั้งเดียวอะค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตไปตลอดกาลเลย และแน่นอนค่ะ สองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกมาพร้อมๆกับ The High Priestess นั่นแสดงว่าทางเลือกของเราอะมันเกิดจากอารมณ์อะค่ะ ครึ่งหนึ่งคืออารมณ์ อีกครึ่งหนึ่งคือสัจจะความจริงอะค่ะ การมีเหตุผล ก็สวิงอยู่แบบนี้ค่ะ ว่าจะเอาไงดีกับความสัมพันธ์ ลุ่มๆดอนๆไม่แน่ไม่นอนนะคะ รู้สึกกังวลใจโลเล แล้วก็รู้สึกว่านอนไม่หลับด้วย อีกใจหนึ่งก็รักอะค่ะ แต่อีกใจหนึ่งก็ยอมรับความจริงอะนะคะ เริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ รู้สึกเหนื่อยใจนะ แต่ไม่ได้หมดรัก แล้วก็เบื่ออะไรเดิมๆด้วย คนรักมีข้อดีนะคะ แต่คุณไม่ได้ต้องการเพียงแค่นี้ค่ะ คุณต้องการความชัดเจน ต้องการความสบายใจ แล้วก็ต้องการ คำตอบหลายๆอย่างเลยอะค่ะ หรือบางท่านนะคะ เหนื่อยใจแล้วรู้สึกอยากจะตัดใจก็ได้นะคะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ Queen of Pentacles เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองอาจจะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ลูกๆของเขาเป็นคนที่กังวลอนาคตอดีตปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเลือกที่จะไม่พูดก็ได้นะคะก็คือเป็นคนที่ ลึกๆแล้วเขามีความรับผิดชอบเรารู้สึกว่ามันมีความกดดันอยู่ในนั้นนะคะ การแสดงออกของเขา กับความรู้สึกของเขา คืออาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งอะนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ ก็ฝั่งของคุณเป็น The Death ฝั่งของเขาเป็น3ดาบนะคะ ความเสียใจผิดหวังซ้ำๆย้ำๆอะค่ะมันทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงในฝั่งของคุณแต่ฝั่งของเขาเขาบอกว่า เขาไม่ได้จบเหมือนคุณนะ แค่เจ็บแล้วให้ปัญหามันออกไปอะค่ะคืออยากให้เราลืมในเรื่องราวแย่ๆเหล่านี้นะคะ คำสั่งของการจบของคุณ แต่เขาอะต้องการโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อะค่ะอยากให้จบกับเรื่องราวเก่าๆอะนะคะ เขาต้องการโอกาสอะค่ะ ก็น่าจะเถียงกันแล้วไม่รู้จักจบเลยนะคะในปากนี้ ของคุณเป็นหนึ่งดาบอะค่ะที่มีมงกุฎของเขาก็เป็นหนึ่งดาบที่มีมงกุฎเหมือนกัน เขายังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้อยากให้เราก้าวข้ามผ่านอดีตนะคะความเจ็บช้ำน้ำใจเหล่านั้นแล้วขอโอกาสในการกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณนะคะเหมือนยื่นข้อเสนอในบางอย่าง คุณอาจจะไม่ต้องการให้โอกาสใหม่หรืออาจจะเรียกร้องบางอย่างอะค่ะในการ ที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะนะคะ ก็ไม่ว่ารู้สึกว่าเราอาจจะเถียงกันเพื่ออยากจะเอาชนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะค่ะเราแค่อยากจะต้องการความชัดเจน แล้วก็พอใจมากที่สุดในความสัมพันธ์ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ The Death นะคะ Knight of Swords ค่ะ8เหรียญ เราจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนี่แหละค่ะ วนอยู่ในลูปเดิมด้วย คือ เราจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ไม่พอใจ กับอะไรเดิมๆ จะมีการจบอะแล้วจบ ด้วยอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลนะคะ ไม่ได้มาจากความรู้สึกลึกๆของตัวเอง เราอาจจะแค่ไม่มีเวลาให้กัน อาจจะมีเรื่องของความหึงหวง อาจจะรู้สึกว่า ต้องการเป็นที่รักอะค่ะ ต้องการคู่รักคู่ชีวิตที่มีเวลาให้หรือใส่ใจกันให้มากพอกว่านี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการประชดประชันก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่าคนรักอะ เห็นความสำคัญของทุกคนที่อยู่รอบตัวยกเว้นคุณนะคะ ช่วงนี้ขี้น้อยใจ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ ขี้เบื่อ แล้วก็คิดมาก ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่มีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ ก็เลยมีเรื่องของการประชดประชันกันบ่อยหน่อยอะค่ะ เกิดคำถาม รู้สึกไม่มั่นใจกับคนรัก รู้สึกไม่มั่นคงอะไรเดิมๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า กังวลใจหลายๆเรื่องด้วย ในปักนี้ค่ะ อาจจะทะเลาะกันพ่อแง่แม่งอนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันเหมือนอะไรที่วนอยู่ในลูปเดิมอะค่ะ ก็รักๆเลิกๆอะนะคะแม่หมอก็ไม่อยากให้แบบเราเล่นกับความรู้สึกอะในช่วงที่เรากังวลใจว่าจะเอาไงดีจะรักหรือจะเลิกอะอย่าเพิ่งพูดอะไรออกไปในตอนนั้นเลย เพราะว่าถ้ายังมีคำว่ารักหรือเลิกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นการตัดสินที่มันมาจากอารมณ์อะค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณเกลียดแล้วคุณอยากเลิกอันนั้นแหละคุณค่อยพูดได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่ายังรักและอยากจะเลิกเนี่ย คือเหมือน เรายังไม่รู้เลยอะค่ะ ว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกมันคืออะไรกันแน่นะคะ อาจจะพูดออกไปโดยที่เราไม่คิด เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนรักอะ คือความสัมพันธ์มันเหมือนเคยชินนะคะ วนอยู่ในลูปเดิมก็จริงแต่ความรู้สึกอะค่ะ มันค่อยๆลดน้อยถอยลงนะคะ ให้มั่นใจแล้วค่อยพูดดีกว่าค่ะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็พูดตรงๆดีกว่านะคะ ข้อความจากคนรักค่ะ ก็เขาก็คิดมากอะนะคะ กับคำพูดของคุณด้วย หรือว่าเขาอาจจะแบบรู้สึกกดดันกับคนรอบข้างด้วยอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะ เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย มาจากความรู้สึกจริงๆหรือเปล่า มันมีการบอกเลิกกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาอาจจะมีความผิดที่มันเป็นมลทินของตัวเองด้วย หรือไม่ก็ คือมันมีความรู้สึกเหมือน หลายๆอย่างมันไม่ถูกเติมเต็มอะ เหมือนคนที่ เป็นส่วนเกินนะคะ ก็เป็นช่วงที่เขายังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ คำพูดเดิมๆเลย ที่เขาเคยมีสัจจวาจาต่อคุณ อาจจะเป็นช่วงที่เราถอยห่างกันสักพักก็ได้โลกส่วนตัวสูงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะเขายังคงยืนยันเหมือนเดิมอะค่ะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จบลงนะคะเพียงแค่เขาถอยออกมาแค่นั้นเองอะค่ะเพื่อคิดเพื่อทบทวน แล้วหาโอกาสที่ดีๆในช่วงเวลาที่เราอารมณ์สงบนิ่งเย็นลงแล้วเนี่ยค่ะมาคุยกัน Ace of Cups ก็คือ เราจะรับฟังกันปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงอะนะคะก็เลยต้องแบบถอยออกมาก่อนแต่ไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่ได้ฟังคำสั่งของคุณด้วยเขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าคำสั่งคำพูดของคุณนะคะในการจบเนี่ยคือคุณคิดและพูดแบบนั้นจริงๆหรือไม่หรือเพียงแค่คุณแบบใช้อารมณ์ที่อยู่ในเหตุผลเขาบอกว่าถอยออกมาก่อนเดี๋ยวอารมณ์ของคุณเย็นลงก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ ห้ามให้เขาคิดมากไม่ได้อะนะคะ บทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ในปักนี้นะคะ เราต่างมีดาบของกันและกันไม่ฟังกัน ไม่ฟังแล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง คือเรียกร้องเยอะค่ะในปักนี้มีดาบแล้วก็แบบคือพร้อมที่จะ เอาชนะกันอยู่แล้วอะนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวแก้ไข การหาทางออกที่แท้จริงอะค่ะ และสิ่งที่เราต้องการจริงๆเพื่อมันให้มันดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณกับคนรักยังรักกันนะคะแต่เพียงแค่เราแค่เหนื่อยอะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ทำอะไรมากไปหรือน้อยไป อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัด ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักก็ตามอะค่ะ สิ่งที่ดีสุดน่าจะเป็นการถอยออกมาสักพักหนึ่งในช่วงเวลาที่เราใจร้อนหัวร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ให้อารมณ์สงบนิ่งลงก่อนแล้วค่อยๆกลับมา ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วแก้ไขอะค่ะแล้วค่อยเริ่มต้นกันใหม่จะดีกว่านะคะ บางท่านน่ะนอกจากความสัมพันธ์แล้วอาจจะมีเรื่องของครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าเขาจะเข้ามา แนะนำหรือซ้ำเติมช่วยเหลือนะคะแม่หมอรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ เราควรจะฟังบ้างแล้วก็คืออย่าเอาแต่ใจให้มากจนเกินไปอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะเหมือนการห่วงหน้าและพะวงหลังอะ คือมันเหมือนมันเป็นทางเลือกอะค่ะที่เราจะต้องเลือกและตัดสินใจแต่ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราตัดสินใจมันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตไปตลอดกาลเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้กลับมาคิดมาทบทวนว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ แล้วค่อยพูดออกไปอะค่ะ คือต่อให้เราพูดออกไปแล้วความสัมพันธ์ยังกลับมาเป็นดีเหมือนเดิมอะความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ปัญหาจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองอะค่ะ และจะมีการกลับมาแก้ไข การวางแผนชีวิตของอนาคตกันใหม่ค่ะ เป็นการให้คำมั่นสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือการแพลนในเรื่องของอนาคตนะคะที่เป็นของขวัญให้กับความสัมพันธ์นี้ที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะแบบคือกังวลสงสัยหรือว่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าเหมือนมันจับต้องไม่ได้สักอย่างอะค่ะ ครั้งนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณจะสามารถเชื่อใจคนรักได้ ก็อาจจะมีการบอกจบบอกเลิกกันบ่อยหน่อยทั้งที่ไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกนะคะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ไม่อยากให้ทำแบบนั้น อยากให้เก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็ค่อยคิดตัดสินใจ แล้วก็ พูดความจริงใจออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองจะดีกว่าค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เนี้ย จะสามารถที่จะ มีทางออกค่ะความกังวลใจต่างๆอะนะคะ เราจะได้รับคำตอบ แล้วก็รู้สึกกลับมาศรัทธาและเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ยิ่งขึ้นนะคะ จะได้รับของขวัญบางอย่างที่เซอร์ไพรส์อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามจากคนรักอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาคิดมาดีวางแผนมาดีแล้ว แล้วอยากจะทำตรงนี้ค่ะกับคุณนะคะ เพื่อให้เหมือนวางแผนความมั่นคงต่ออนาคตอะค่ะ ร่วมกัน เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีตุลครึ่งเดือนหลังนะคะ ของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ3เหรียญค่ะ บางท่านนะคะ เป็นวิศวกร เป็นนักออกแบบสถาปนิก เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นคนที่ เป็นนายหน้าก็ได้นะคะ เป็นนักลงทุนก็ได้ค่ะ เป็นใครสักคนหนึ่งที่ ต้องเข้าสังคมอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น ทีมนะคะในการทำงานเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าทีมค่ะที่สามารถ พาให้ธุรกิจเนี่ย ให้ทีมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ค่ะก็แสดงว่ามีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะงานง่ายๆที่คุณนะคะถนัดดีนะคะเป็นพรสวรรค์ของคุณอยู่แล้วงานง่ายๆได้เงินดีๆนะคะก็ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีค่ะพูดแล้วก็ต้องแบบ คือแม่หมอรู้สึกว่าคุณจริงจังอยู่แล้วแหละนะคะแต่ว่าอ่านเอกสารให้ดีก่อนที่จะลงลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งอะค่ะ พบเจอผู้คนมากมายแต่ไม่สมหวังในเรื่องของความรัก เพราะว่างานเยอะภาระรัดตัวก็ได้นะคะหรือว่าคิดแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดอะค่ะ คือแม่หมอรู้สึกว่าตั้งแต่หลายๆอย่างที่มันพังลงไปแล้วมันกลายเป็นบาดแผลอะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะเริ่มต้นที่ มันไม่มีความแข็งแรงมั่นคงจากพื้นฐานน่ะนะคะต่อให้เราพยายามทำดีแค่ไหนอะค่ะต่อเติมจากตรงนั้นน่ะอย่าลืมรากฐานมันไม่มั่นคงมันไม่แข็งแรงยังไงมันก็พังอะค่ะก็เหมือนคนที่ติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นเองอะนะคะแต่อยากจะให้นำความผิดพลาดในอดีตนะคะมาเป็นบทเรียนแต่อย่านำมาซ้ำเติมแล้วทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบซึมเศร้าโลกส่วนตัวสูงหรือว่าตัดขาดจากสังคมไปเลยอะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าพอผิดพลาดปุ๊บเราไม่อยากไปแบบไปแตะต้องในตรงนั้นอีกเลยอะค่ะรู้สึกแย่รู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของฉันรู้สึกเหงาที่มากกว่าเหงาไม่มีใครเข้าใจไม่มีอะไรมาเติมเต็มอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนขาดขาดหายหายในความรู้สึกอะค่ะเครียดและนอนไม่หลับกับสิ่งเดิมๆเวลารักใครก็รักจริงด้วยนะ คือแม่หมอรู้สึกว่า ข้างหลังของคุณมันคือความผิดพลาดในอดีตอะแล้วข้างหน้าของคุณเหมือนการปิดกั้นด้วยอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คือแม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คาดหวังมากจนเกินไปอะ อยากให้รีแลกซ์นะคะคือจริงจังมากจนเกินไปเป็นสิ่งที่ดีนะแต่บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็ คือเหมือนอย่าให้ใครมาขโมยความร่าเริงสดใสของเราไปอะค่ะ ก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆรู้สึกไม่อยาก อยู่ในปัญหาไม่ต้องการตัวเลือก แล้วเป็นคนที่แบบ เวลาตัดแล้วก็ตัดเลยนะไม่ให้โอกาสใครด้วยอะ แต่เก็บความรู้สึกอะค่ะ คือเหมือน ขอเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวอะไรประมาณนี้เหมือนเก็บสะสม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเก็บสะสมความรู้สึกหรือว่าแบบ ก็รักเขานะแต่ว่าคือไม่ให้อภัยแล้วอะแต่ยังเก็บความรู้สึกดีๆตรงนี้อยู่อะค่ะ ก็เป็นนักวางแผนในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมที่เก่งแล้วก็ดีเยี่ยมมากเลยนะคะ แต่ในเรื่องของหัวใจเนี่ยค่ะ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดเนี่ยจะต้องเข้าสังคมสัมมนาหรือว่าการเข้าคลาสเรียนอะไรบางอย่างค่ะ การพบเจอกับสังคมใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสถานที่ดีๆด้วย ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนค่ะ คนโสดจะเป็นไงบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดคนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะ และหนึ่งในนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนรักเก่าได้ด้วยค่ะ ที่พยายามติดต่อกลับมาหานะคะ อยากพบอยากพูดอยากคุย ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีตัวเลือก แต่คนที่เข้ามาให้เลือกอาจจะยังไม่ถูกใจคุณนะคะ มีทั้งเก่าและใหม่เลยอะค่ะ เป็นที่เขาบอกว่าต้องบอกว่าเป็นจุดสนใจมากๆนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ จะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่กุ้มกลิ่มอะค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ หรือคนแนะนำมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าคุยกับคุณแล้วรู้สึกสบายใจอย่างเงี้ย คนที่อายุน้อยกว่า ตำแหน่งน้อยกว่า หรือนี่อาจจะเป็นรักแรกพบก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นรักแรกพบของเขาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นรักแรกพบของคุณก็ได้ แต่แม่หมอมองว่า คือมันยังไม่สมหวังอะค่ะ ดูดีนะ แต่ไม่สมหวังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าชะตาเองที่ยังไม่ถูกใจเขา ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณ มาถามให้กันดีกว่านะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยดีไหม คนโสดจะสมหวังไหมนะคะ คุณปิดกั้นตัวเองอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะคุณยังไม่มีใจให้เขา ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่มากกว่าค่ะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ถูกใจคุณนะคะ ยังอยากอยู่กับตัวเองสักพักอะนะคะ ก็คนที่เข้ามาคะแนนยังไม่ชนะใจคุณได้อะค่ะ ต่อให้เขาดีแค่ไหนนำสิ่งของอะไรมาให้ก็ตาม คนโสดมีเสน่ห์แต่ยังโสดอยู่ค่ะ โสดเพราะว่าเราปิดกั้นตัวเองยังไม่เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครด้วย บทสรุปค่ะ แม่หมอเห็น The Tower ขึ้นมาบ่อยมาก ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความผิดพลาดบางอย่างด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนแรกที่แม่หมอพูดถึงอ่ะ คือถ้าเราเคยมีอดีตในบทเรียนนะคะ มีความผิดพลาดให้นำอดีตเป็นบทเรียน แต่ว่าอย่าทำให้รู้สึกว่าพรสวรรค์ในของตัวเองอ่ะถูก เหยียบเอาไว้ คือพอเราผิดพลาดเราไม่ไปแตะต้องตรงนั้นน่ะ แก้ปมในใจของตัวเองนะคะ อดีตคืออดีตค่ะ เริ่มต้นใหม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ในเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รากฐานมันต้องมั่นคง ดูให้รอบคอบละเอียดนะคะ เช็คทุกอย่างให้ดีนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ไขทีหลังจำเอาไว้นะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารคำพูดด้วยอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะมาพูดกับเราแล้วเราไม่พอใจหรือว่าเราไปพูดเขาไม่พอใจก็ตามใช้เทคนิคของคุณนะคะ ในการที่พิชิตแล้วก็ชนะใจคนที่เข้ามาใหม่ๆอะค่ะ หลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ ดีที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ บางครั้งนะคะ สวรรค์จักรวาลอาจจะไม่ต้องการให้คุณนะคะ เป็นอิสระโดยที่แบบไม่ผูกมัดไม่ยึดติดไม่มีเป้าหมาย จักรวาลกำลังต้องการให้คุณนะคะ ค้นพบทางออก สิ่งที่ดีที่สุดและคู่ควรที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะ นั่นก็คือความมั่นคงอะนะคะ ทั้งเรื่องของงานของเงินเรื่องของชีวิตอะค่ะ มันมีเวลาเขาเรียกว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะ ส่วนเรื่องของหัวใจอะค่ะช่วงนี้ย้ำคิดย้ำทำอะนะคะ เหมือนลังเลสับสนจะเอาทางไหนดีอะไรเงี้ย บางครั้งก็หงุดหงิดกับตัวเองด้วย หรือว่าหงุดหงิดกับคนที่เข้ามาใหม่ๆรอบตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอไม่อยากให้แบบโฟกัสในเรื่องของหัวใจพักกายพักใจก่อน คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องนี้มากจนเกินไป แต่ว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องมาตื่นรู้อะค่ะ ในเรื่องของการแบบ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองดีกว่าค่ะ ค้นหาค้นให้พบให้เจอสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับตัวเอง ถ้าเจอปัญหาก็ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาทางออกมันมีอยู่แล้วค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาสนใจอะค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือก แต่อาจจะยังไม่ถูกใจเจ้าชะตา แล้วก็แม่หมอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอยากจะให้คุณค่ะ แพลนเป้าหมายในชีวิตของตัวเองให้มันชัดเจนและมั่นคงจะดีกว่า บางครั้งอะคุณต้องการคู่รัก partner นะคะ ต้องการที่ปรึกษาทุกอย่างในการตัดสินใจในชีวิตของคุณนะคะ ครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณไปตลอดเลยนะคะ นึกถึงความมั่นคงค่ะ คล้ายๆกับฝันให้ใหญ่ แล้วก็จงลงมือทำอะค่ะ ทำให้ความฝันนั้นนะเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ ถ้าหากว่าคุณเคยมีอดีตที่ผิดพลาด ไม่มีใครค่ะ คนตายเท่านั้นที่ไม่เคยผิดพลาดนะคะ หรือคนที่ไม่ทำอะไรอะค่ะ ไม่ทำก็ยังผิดพลาด เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีชีวิตไม่มีลมหายใจเท่านั้นค่ะ ที่จะไม่ผิดพลาดในชีวิต เพราะฉะนั้นให้ผิดพลาดเป็นอดีตบทเรียนของคุณ และจงให้โอกาสกับปัจจุบันในการเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้ค่ะ คนโสด ก็แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนโสดด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ